เป็นพี่น้องแต่เดินทางคนละสาย บ้านเกิดต้นตระกูล “ใหม่ เจริญปุระ” พ่อยกให้ดูแลแทนน้องทั้ง 6 คบสาวหล่อ 14 ปีอยู่ร่วมชายคา แม้จะมีนามสกุลเดียวกัน แต่ดูเหมือนจุดยืนจะต่างกันไม่น้อยสำหรับ “ใหม่ สิริวิมล เจริญปุระ” กับ “ทราย อินทิรา เจริญปุระ” ทั้งนี้ “ใหม่ เจริญปุระ” เป็นลูกสาวคนสุดท้องของอดีตนักแสดงและผู้กำกับชื่อดัง “รุจน์ รณภพ” กับนางวินีย์ สนธิกุล มีพี่สาว 3 คน คือแมว เวณิก เจริญปุระ ปู พลอย เจริญปุระ และกุ้ง วิภาวี เจริญปุระ ขณะที่ “ทราย เจริญปุระ” เป็นลูกสาวคนโตของ “รุจน์ รณภพ” กับนางสุภาพร เจริญปุระ โดยมีน้องชายและน้องสาวร่วมมารดาคือ ทอฟฟี่ ภวัต เจริญปุระ และน้ำพราว พรวี เจริญปุระ ซึ่งในอดีตเมื่อหลายปีที่ผ่านมาก็เกิดประเด็นใหญ่โตขึ้น หลังจากที่กุ้งวิภาวีและทราย อินทิราได้เกิดประเด็นถกเถียงกันขึ้น จนเกิดเป็นปัญหาระดับครอบครัวเลยก็ว่าได้ แต่ทั้งนี้เองสาวใหม่และทรายเองดูเหมือนไม่ได้มีปัญหากันโดยตรง แต่อย่างที่ทราบดีทั้งสองก็ไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวกัน ส่วนด้านชีวิตส่วนตัวของสาวใหม่นั้น เส้นทางความรักเดินทางมาเป็น 10 ปีสำหรับนักร้องและนักแสดงสาวรุ่นใหญ่คุณภาพคับจออย่าง “ใหม่ เจริญปุระ” ที่คบหาดูใจกับแฟนสาวคนหล่อนิดมานานกว่า 11 ปีแล้ว แถมดีกรีความหวานก็ยังคงเส้นคงวาไม่มีลดน้อยลงอีกต่างหาก ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มีโอกาสออกมาอัปเดตความรักและชีวิตหลังจากกลับมารับละครจนดังเปรี้ยงป้างอีกครั้ง ซึ่งงานนี้ใหม่ก็ได้เผยว่าเพิ่งจะมีโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนที่ยุโรปกับครอบครัว คือที่จริงไปทำงานเดือนหนึ่ง เลยถือโอกาสใช้เวลานี้พักผ่อนไปด้วย ก็มีไปอิตาลี นอร์เวย์ และเดนมาร์ก เรียกได้ว่าเป็นการชาร์จแบตแบบเต็มที่เลย ก็ดีใจที่ได้เห็นครอบครัวกับแม่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ความรักที่เข้าสู่ปีที่ 14 ก็ถือว่าดี เขาดูแลเราอย่างดีมาตลอด ทำให้เรามีความสุขในอีกรูปแบบหนึ่ง พอเมื่อก่อนเราทำแต่งานค่อนข้างที่จะซีเรียสกับชีวิต แต่ตอนนี้เหมือนมีคนมาช่วยคิด เราก็พลอยไม่ต้องดราม่าอะไรอีก ถือว่าชีวิตดีขึ้นด้วย ตั้งแต่ที่มีเขามาดูแลเราและแม่ เรียกได้ว่าอยู่กับเรามาตลอด ส่วนเรื่องแต่งงานก็ยังไม่ได้คิด เพราะทั้งชีวิตก็ทุ่มเทให้งานมาโดยตลอด อยู่แบบนี้ก็มีความสุข เราคิดว่าชีวิตมันเต็มที่แล้ว และการแต่งงานก็ไม่ใช่บทสรุปของความรักด้วย หรือบทสรุปของความมั่นคงตลอดไป แถมทั้งคู่ยังใช้ชีวิตอาศัยร่วมชายคาเดียวกันในบ้านใหม่ 50 ล้าน ที่เป็นเหมือนเรือนหอของทั้งคู่นั่นเองค่ะ